สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งแอมก็มีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งมารีวิวในวันนี้นะคะ ที่ต้องบอกว่าราคาเนี่ยถูกอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าราคาเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือในรุ่น Wiko Robby นั่นเองค่ะ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ราคาถูกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขายังมาพร้อมกับจุดเด่นอีกหลาย ๆ จุดด้วยกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวเครื่องนี้เลยดีกว่าค่ะ สำหรับดีไซน์โดยรวมของเครื่องนี้นะคะ Wiko ในรุ่น Robby เนี่ยเขามาพร้อมกับดีไซน์ด้านหลังที่เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็รอบๆของตัวเครื่องนะคะ ด้านบนเป็นช่องเสียบหูฟังนะคะ ด้านข้างเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power ค่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะคะ micro ยู เอส บี มาดูกันที่ด้านหน้าตัวเครื่องดีกว่านะคะ หน้าจอของเครื่องนี้นะคะ อยู่ที่ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ถือว่าให้หน้าจอมาขนาดใหญ่มากนะคะ ถ้าเทียบกับราคาแล้ว panel ของหน้าจอเนี่ยก็เป็นแบบ IPS ด้วยนะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ระดับ เอช ดี ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นจากด้านหน้าหน้าจอนะคะ ก็คือด้านบนเนี่ยก็มีลำโพง ด้านล่างเนี่ยก็มีลำโพงเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับไมโครโฟนของเครื่องนี้เลยนะคะ ที่ให้ไมโครโฟนมาสองตัวก็คือทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย ก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะรับสายผิดด้านหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารับสายด้านบนก็คุยได้เหมือนกัน หรือว่าเปลี่ยนมารับสายด้านล่างอันนี้ก็คุยได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยมีกล้องอยู่นะคะ แล้วก็มีแฟลชมาให้ด้วย มีแฟลชมาให้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะคะสำหรับน้ำหนักของตัวเครื่องเครื่องนี้แอมคิดว่ามันหนักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ กรอบของเครื่องนี้เป็นกรอบที่ครอบมาถึงด้านหน้าตัวเครื่องนะคะ ซึ่งมันถอดยากสักนิดนึงนะคะ มีที่ให้แกะกรอบออกอยู่ด้านล่างตัวเครื่องนะคะ เวลาที่แกะเนี่ยถ้าใครที่ไว้เล็บอยู่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเล็บอาจจะฉีกได้เพราะว่ามันถอดยากนิดนึงค่ะ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่แอมคิดว่าน่าสนใจมากๆก็คือมือถือเครื่องนี้นะคะเขามาพร้อมกับฟีเจอร์การ capture หน้าจอแบบ Smart Screen ด้วยสามารถใช้ สาม นิ้วในการ capture หน้าจอได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือถ้าเรากำลังอ่านเว็บไซต์อยู่เว็บหนึ่งเนี่ยเครื่องนี้สามารถแคปหน้าเว็บที่เป็นหน้าเว็บยาวๆได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพเอาไว้ส่งหาเพื่อนเนี่ยถือว่าสะดวกกว่าการส่งลิงก์อีกด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาที่เราส่งลิงก์ไปเนี่ยเพื่อนๆเขาก็คงไม่รู้ว่าเราอยากให้เขาอ่านตรงไหนนะคะ capture เป็นหน้าเว็บทั้งหน้ายาวๆแบบนี้แล้วก็วงในส่วนที่อยากให้เขาอ่านนะคะแล้วก็ส่งให้เพื่อน อันนี้ถือว่าใช้งานได้สะดวกแล้วก็แปลกใหม่ดีค่ะ สำหรับสเปคภายในของเครื่องนี้นะคะ สเปคของเขามาพร้อมกับชิปประมวลผลภายในจาก MediaTek นะคะ เป็นแบบ Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ ให้แรมมา หนึ่ง กิกะไบต์ รอมภายในเนี่ยให้มา สิบหก กิกะไบต์ค่ะ สามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้นะคะ อยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ซึ่งสเปคของเขาก็เป็นสเปคพื้นฐานทั่วๆไปของมือถือที่ราคาไม่ถึง สี่พัน บาทนะคะ มันไม่ได้เหมาะกับการมาใช้งานหนักๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับการใช้งานประเภทพวกเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าแอปเบาๆ การใช้งานพื้นฐานทั่วไปนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่แอมบอกนะคะว่าเครื่องนี้เนี่ยราคาไม่แพงแต่ว่ามันมีจุดเด่นหลายๆจุดนะคะ ซึ่งจุดเด่นอย่างแรกเนี่ยน่าสนใจมากๆก็คือเป็นมือถือราคาถูกที่มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันใหม่อย่าง Android Marshmallow หกจุดศูนย์ ด้วยนะคะ ไม่ต้องรออัพให้เสียเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับ Android ตัวใหม่ติดมาพร้อมกับตัวเครื่องเลย Wiko ในรุ่นนี้นะคะ รองรับการใช้งาน สอง ซิมการ์ดด้วยกันนะคะ แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงก็คือ เครื่องนี้เนี่ยเขาไม่รองรับการใช้งาน สี่จี แอล ที อี นะคะ ใช้งานได้แค่ สามจี เท่านั้น แล้วก็แบตเตอรี่ของเครื่องนี้นะคะ ความจุจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้เต็มวันค่ะ เพราะว่าสเปคของเครื่องเขาเนี่ยไม่ได้กินทรัพยากรภายในตัวเครื่องเท่าไหร่ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องนี้ เดี๋ยวลากลงมาก่อนนะคะ ก็คือเครื่องนี้เนี่ยมีโหมด Eco Mode หรือว่าถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเอง เวลาที่อย่างใกล้แบตหมดๆใช่ไหมคะ ก็เปิดโหมดนี้ก็จะสำรองแบตได้พอสมควรเลย เพราะว่าใช้งานได้แค่โทรเข้าโทรออกนะคะ message รวมทั้งดู contact ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งโหมดที่มาพร้อมกับเครื่องนี้นะคะ ก็คือ Easy Mode ค่ะ อาจจะงงว่าคืออะไร พอเราเปิดโหมดนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าไอคอนที่เคยมีความซับซ้อนยุ่งเหยิงเนี่ยก็จะเป็นไอคอนตัวใหญ่ๆ ซึ่งโหมดนี้แอมคิดว่ามันเหมาะกับผู้ใหญ่ที่อยากได้โทรศัพท์มือถือที่มีหน้าจอที่ไม่มีรายละเอียดซับซ้อนอะไรมากมายนะคะ ใช้งานแค่แอปพลิเคชันที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ กล้องของเครื่องนี้นะคะ กล้องหลังเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะคะ มีแฟลชมาให้อย่างที่บอกว่ามีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะคะ ถือว่าตัวสเปคของตัวกล้องเนี่ยคุ้มมากกับราคาแค่ สามพันสี่ร้อย นะคะ โหมดการใช้งานก็มีให้เยอะเลย ถ้าเป็นอย่างกล้องหลังแล้วนะคะ ก็จะมีมีโหมดถ่ายแบบ professional นะคะ มีโหมด beauty ก็มี เอช ดี อาร์ ถ่ายกลางคืน หรือว่าถ่ายเป็นแบบสปอร์ตนะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ย จะมีโหมด Beauty แล้วก็มีโหมดที่เป็นเซลฟี่แบบมุมกว้างนั่นเอง สีที่วางจำหน่ายนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ อย่างสีที่แอมถืออยู่อันนี้เป็น Space Gray นะคะ แล้วก็มีสี Rose Gold ด้วย แล้วก็มีสีทองอีกสีหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็เครื่องนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากอ่านรีวิวแบบฉบับเต็มๆเลยนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท SPECPHONE ดอท คอม นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้แอมด้วยนะคะ ถ้าอยากให้รีวิวเครื่องไหนเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่าง หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแอมจะมาอ่านแล้วก็มาตอบเพื่อนๆนะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ